สวัสดีครับ ผมทศจากบริษัท ERP Factory Soft วันนี้เราจะขอนำเสนอผลการคำนวณ MRP ของซอฟต์แวร์แพ็กเกจของเราตามทฤษฎีของ MRP ครับ วันนี้บริษัทจะขอนำเสนอโมดูลที่สำคัญและเป็นหัวใจสำคัญของซอฟต์แวร์ นั่นคือการคำนวณ MPS และ MRP นี้ โดยพิสูจน์ความถูกต้องจากเว็บไซต์ต่างประเทศของคุณราชปานครับ
So how much do I need? Net requirement is only forty. So that is the fourth.
ในเว็บไซต์ของคุณราชปานนี้ จะแบ่งการคำนวณได้เป็นสองแบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง ในส่วนของการอธิบายบอม แล้วก็ สอง ในส่วนของการอธิบายผลลัพธ์ของการคำนวณ MRP ในแต่ละ item code ครับ ในส่วนของบอมเริ่มต้นอย่างนี้นะฮะ A ประกอบด้วย B สองชิ้น และ C สามชิ้น B ประกอบด้วย D สองชิ้น และ E สองชิ้น C ประกอบด้วย E สองชิ้น และ F สองชิ้น F ประกอบด้วย G หนึ่งชิ้น และ D สองชิ้น จากรูปภาพเราจะเห็นว่าสินค้าสำเร็จรูปคือตัว A แล้วก็มีตัว D และตัว G เป็นวัตถุดิบนะฮะ ส่วนตัว B ตัว E ตัว F เป็นสินค้าระหว่างเป็นงานระหว่างทำหรืองานประกอบนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เข้าระบบ NetSys เราจะทำการเริ่มป้อนออเดอร์ อ่ะโอเค ขออนุญาตให้ดู MRP Table ก่อนนะครับ อันนี้คือว่างเปล่าไม่มีอะไร เสร็จแล้วไปดูในส่วนของบอม A หนึ่งชิ้นประกอบไปด้วย B สองชิ้น และ C สามชิ้น A หนึ่งชิ้นประกอบด้วย B สองชิ้น และ C สามชิ้น B หนึ่งชิ้นประกอบไปด้วย D สองชิ้น และ E สองชิ้น ถูกต้องนะครับ C หนึ่งชิ้นประกอบด้วย E สองชิ้นและ F สองชิ้น และ F สองชิ้นประกอบด้วย G หนึ่งชิ้นและ D สองชิ้น เมื่อบอมเรียบร้อยแล้ว เราทำการป้อนออเดอร์นะครับ จากตัวอย่างคุณราชปานนั้น เขาจะเริ่มออเดอร์ที่สินค้าตัว A ห้าสิบ ดังนั้นเราป้อน sales order วันส่งวันที่ สามสิบ เดือนสี่ สองพันยี่สิบสี่ ทำการเซฟครับ อันนี้เราได้ทำการป้อน sales order number คือ ศูนย์ศูนย์แปดหก ลูกค้าคือ วี ที เจ ป้อนสินค้าตัวตัว A จำนวน ห้าสิบ ชิ้น ราคาชิ้นละ สิบ บาท มูลค่าคือ ห้าร้อย วันส่งก็คือ วันที่ สามสิบ เดือนสี่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตาราง MRP ยังไม่มีอะไรนะฮะ เสร็จแล้วไปที่การคำนวณ MRP การวางแผนการผลิต เข้าไปที่ MRP การวางแผนการผลิต ใส่วันที่ที่ต้องการคำนวณวันสุดท้าย การคำนวณเสร็จสิ้น Generate ผลการคำนวณ เซฟผลการคำนวณ เสร็จแล้วไปดูผลการคำนวณที่ตาราง MRP ครับตาราง MRP ของแต่ละตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น A B C D E F G Gross Requirement Schedule Receipt On Hand Quantity Net Requirement Plan Order Receipt แล้วก็ Plan Order Receipt นะ ตัวนี้เป็น Lead Time หนึ่ง สัปดาห์ สอง สัปดาห์ หนึ่ง สัปดาห์ หนึ่ง สัปดาห์ On Hand Quantity คือสต็อกที่มีเริ่มต้น จากระบบจะเห็นว่าตัว A ตอนแรกมี ห้าสิบ เปิด sales order ของลูกค้ามา ห้าสิบ มีสต็อกอยู่ สิบ ดังนั้น ห้าสิบ ลบ สิบ Net Requirement คือ สี่สิบ จะต้องสั่งผลิตคือ สี่สิบ ลำดับถัดมาคือ B ได้รับผลกระทบมาก็จะเป็น แปดสิบ มีสต็อกอยู่ สิบห้า แปดสิบ ลบ สิบห้า จะได้ หกสิบห้า แล้ว ship ไป หนึ่ง สัปดาห์เป็น หกสิบห้า นี่คือในแต่ละตัวนะฮะ เสร็จแล้ว ขออนุญาตเทียบ detail ของแต่ละตัวเทียบผลการคำนวณนะครับตัวแรกเทียบผลการคำนวณจากเว็บไซต์ของคุณปราชญ์รัชปาน ตัว A นะฮะ ห้าสิบ ตัว A ห้าสิบ ครับ มี sales order มา ห้าสิบ มีสต็อกอยู่ สิบ ดังนั้น ห้าสิบ ลบ สิบ ได้เป็น สี่สิบ สี่สิบ ก็คือสั่งผลิต สี่สิบ ship ไป หนึ่ง สัปดาห์ ห้าสิบ ครับ มีสต็อกอยู่ สิบ ลบเป็น สิบ ได้ สี่สิบ ship ไป หนึ่ง สัปดาห์ คือ สี่สิบ ถูกต้องครับ ตัว B Gross Requirement คือ แปดสิบ มีสต็อกอยู่ สิบห้า แปดสิบ ลบ สิบห้า ได้ หกสิบห้า ship หนึ่ง สัปดาห์ คือ หกสิบห้า B นะครับ แปดสิบ มีสต็อกอยู่ สิบห้า ได้ หกสิบห้า ship ไป หนึ่ง สัปดาห์ หกสิบห้า ถูกต้องครับ นี่นะครับ แปดสิบ ลบ สิบห้า ได้ หกสิบห้า ship ไป หนึ่ง สัปดาห์ หกสิบห้า ship โทษฮะ ship ไป สอง สัปดาห์ หกสิบห้า ต่อไปตัว C Gross Requirement หนึ่งร้อยยี่สิบ มีสต็อกอยู่ สี่ ยี่สิบ จะเหลือ หนึ่งร้อย ship ไป หนึ่ง สัปดาห์คือ หนึ่งร้อย ตัว C นี่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ มีสต็อก on hand อยู่ ยี่สิบ lead time เป็น หนึ่ง สัปดาห์ ดังนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ ยี่สิบ เหลือ หนึ่งร้อย ship ไป หนึ่งร้อย ถูกต้องครับ ต่อไปไปดูสต็อก โทษครับ ดูผลการคำนวณของตัวถัดมา ตัว E ขอดูตัว D ก่อนนะฮะ ตัว D จะมีสองช่วงของการคำนวณคือ สามร้อยเก้าสิบ กับสาม กับ หนึ่งร้อยสามสิบ มีสต็อกอยู่สิบ ตัว D มีสองช่วงนะครับ Gross Requirement คือ สามร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบ มีสต็อกอยู่สิบ เพราะฉะนั้นช่วงแรกจะเป็น สามร้อยเก้าสิบ ลบสิบ จะได้เป็น สามร้อยแปดสิบ สามร้อยแปดสิบ shift ไปหนึ่งสัปดาห์ เพราะ lead time หนึ่งสัปดาห์เป็น สามร้อยแปดสิบ ส่วนช่วงที่สองไม่ได้รับผลจากสต็อก เพราะว่าสต็อกหมดไปแล้ว ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ และ shift หนึ่งสัปดาห์เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ดูตาราง MRP นะครับ ตัว D แบ่งเป็นสองช่วง สามร้อยเก้าสิบ เหมือนกันนะฮะ มีสต็อกอยู่สิบ lead time หนึ่ง สามร้อยเก้าสิบ ลบสิบ ได้เป็น สามร้อยแปดสิบ shift หนึ่งสัปดาห์ได้ สามร้อยแปดสิบ ถูกต้องครับ อีกช่วงหนึ่งถัดมาอีกหนึ่งสัปดาห์เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ สต็อกหมดไปแล้ว ดังนั้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ shift หนึ่งสัปดาห์เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ถูกต้องครับ ต่อไปตัว E ตัว E เป็นสองช่วงเหมือนกัน ก็คือเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ กับ สองร้อย ตัว E หนึ่งร้อยสามสิบ กับ สองร้อย หนึ่งร้อยสามสิบ กับ สองร้อย นะครับ มีสต็อกอยู่สิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ shift มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ สัปดาห์นี้ สองร้อย shift มาเป็น สองร้อย หนึ่งร้อยสามสิบ มีสต็อกอยู่สิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ shift มาสัปดาห์นี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้ สองร้อย shift มาสัปดาห์นี้ สองร้อย ถูกต้องครับนี่นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อย สองร้อย แล้ว shift มาอีกสองสัปดาห์เป็น สองร้อย ถูกต้องนะครับ ต่อไปตัว F เริ่มต้นจาก Gross Requirement สองร้อย มีสต็อกอยู่ ห้า ดังนั้นเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ship ไป สาม สัปดาห์เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตัว S สองร้อย มีสต็อกอยู่ ห้า เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ship มา สาม สัปดาห์เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถูกต้องครับ และตัวสุดท้ายตัว G Gross Requirement คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สต็อกไม่มี ได้เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า และ ship ไป หนึ่ง สัปดาห์ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถูกต้องครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สต็อกไม่มีนะฮะ แต่ว่า lead time เป็น สอง สัปดาห์ ดังนั้นจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ ship มา สอง สัปดาห์เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ดังนั้นทุกตัวตัวจะเห็นว่าทุกๆ item code ของการคำนวณ MRP ในตาราง MRP ของ Table ของตัวนี้เป็น A B C D E F G การคำนวณถูกต้องตามทฤษฎีทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นซอฟต์แวร์ก็จะทำการเอาตัวเลขเหล่านี้ไปส่งไปในรูปแบบของการวางแผนการผลิตและ MRP ขอจบการ present ดังนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ